ของดินบ่หรือว่าแบบใดอันผู้มาจกดินนะ
เจ้าของดินเป็นผู้จกดินไปขาย
เจ้าของที่
โอ
ที่ว่า
้
แล้วเฮาซื้อมาบอนเฮาซื้อนี่นะเขาเป็นคือหยังคือเขามาจากมาจกที่บอนเฮาซื้อแล้ว
ขายให้ทางลาว อ๋อ
อื
บัดบอนบ่จกนี่ก็มีนี่
ม
โดย
เขตนี่มานี่มีทั่วไปนี่
โอ้ คือ บริเวณนี่นี่คือเป็นดินของเพิ่นเอง
แมน
แต่บริเวณนี่นี่เป็นดินของเจ้าแล้วแต่เพิ่นน่ะมาจกเอาอยู่พี่
แมน มาจกเอาอยู่นี้
โอ
มาจก้เอาดินเจ้าเลย
แมน
ข้ามเขตว่าซั่นซะ
โอ้
ตามเขต
โอ
มันเนี่ย้มันเลื่อยเขตแล้วกลางเนาะ20 คูณ
โดย
22มาคือ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องเอ้ยเนาะก็ในมื้อนี้ตอนนี้เนาะก็ เข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านกกกะทันพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาหาทางครอบครัวเอื้อยหล่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็มากับเขาบ่าวตาบ่าวเวียด ก็เรื่องราวเป็นจังใดก็ยังบ่ฮู้ปานใดมีแต่เข้าไปเบิ่งไปฟัง ทางเอื้อยหล่าเพิ่นหรือว่าคนในครอบครัวเพิ่นเนาะแล้วก็ทางทีม งานคือเขาบอต้าบอเวียดหรือว่าจิตเนาะผู้เพิ่นเขามาก่อนพี่น้องเอ้ยทางสาวเวียวนี่บ่ฮู้หยังเนาะ <laughs> จังใดก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะจังใดก็พุ่นแหละสิเข้าไปทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยแดดแดดเนาะ สาวเวียวก็ มาช่วงเวลาแดดแดดเลยเนาะ ผู้ปอจิตกับอันสามีนาไปสิได้เด้เนาะโดยสบายดีเด้อ อุ้ยเนาะ จะแม่นบ่จิตนี่รังแก
คนกำลังสวีทกันอยู่เจ้าก็ได้
เออเนาะ รังแกเมียเด้อเจ้าเด้อขี้เลยให้อันเมียสู้เมียอยู่อีกเด้อ
อันนั้นเกม
เคยเมียได้คนเลย
เออ
โดยเอาพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเด้
โดยเนาะ
อเนาะ
ก็ มานี่ ไปใส่ต่อบาดนี้
มานี่นะว่าสิ ให้ทั้งเมอุตสาเพิ่นไปเบิ่งที่ดินใหม่
เอาเพิ่นได้ที่ดินใหม่
เว้ยที่น่ะคือไอ้เสียงเพิ่นซื้อให้แล้ว
เออแต่ตอนนั้นผู้ โอ้เนาะ
บัดนี้น่ะมีข่าวดีนำเพิ่นนี่แหละ
ข่าวดีข่าวดีเรื่องหยังอะนะ
เอ้าซื้อเสาให้เพิ่น15ต้นเด้
โอ้ทางเขาทางเจ้าบ่
ทางอันน่ะบ่แสน
ทางว่าแซนเพิ่น
โอ้บ่แสนเซ็
มานำกันมาบอกข่าวดีเพิ่นแล้วก็สิพาเพิ่น ให้เพิ่นพาไปดินบัดนี้
อืม แต่ว่าเสาท่านได้เอามา
เสาน่ะบ่แสนไปช่างแล้วเมื่อเช้านี้
โอ้เพิ่นสิมาส่งมื้อนี้เลยบ่
บ่ได้ต้องเพราะว่าเพิ่นต้องได้เทก่อนนะมั้งเนาะ
โอ้ยันว่าเพิ่นมีขายพร้อมเลย
อันนี้ต้องถามบ่แสนก่อนเนาะ
อืม
เจ้าเพิ่นบ่ได้ถามว่า
มื้อนี้ก็เอาภรรยุงภรรยามานำ
พามาตักแลด
ภรรยาเลย
เออ
พันยุงพันยุง
<laughs> เป็นจั่งใดคือบ่อยู่ขายเครื่องคืออันสิมาตากแดดนำผัวมื้อนี้
นายกบ่ได้ค่ะ
จะให้เพิ่นฮู้ได้ว่าเป็นจังใดเนาะระวังนั่งตากพัดลมอยู่เฮือนขายของอยู่เฮือนขายน้ำปั่นอยู่เฮือน
อยู่เฮือนก็มันแดดคือกันนะ
แดดก็อันได้เมื่อยกว่ากันเอาอันได้เมื่อยกว่ากัน
แดดยัง มันสิคือกันเนาะอยู่เฮือนกับอยู่นี่เสียงว่า
แต่อีกอย่างมันโฮมแน่
ต้องเว้านี่ได้เนาะ
เออเนาะ คือข่อยนี่เนาะไปซุมื้อ
ไปซุมื้อดีแล้วไปซุมื้อ
คือผู้ชายเนาะ
ลุยลุยลุย
เออเนาะ
นั่นแหละ
ก็
ดีแล้วต้องไปซุมื้อ
ขายเครื่องขายของกันแนวหนึ่งออกมาข้างนอกกันแนวหนึ่งแต่ว่าเพลียทุกมื้อเด้เผื่อ
บ่
โดนๆเทื่อมี
เมื่อนะ
โดนๆเทื่อ
นาสิได้ออกมา
บ่ให้เพิ่นไปซุมื้อดอก
อืมแม่น เป็นห่วงเนาะ
เนาะบ่มีเงิน
บ่ได้เป็นห่วง
เอ้า <laughs> นึกว่าเป็นห่วงบ่แม่นซะเนาะ
บ่มีเงิน ออกมาหลายก็เบิดหลายเด้พี่น้อง่
แม นเนาะการใช้จ่ายเฮาพี่น้องเอ้ย
แม่นหั้นแหละ
คือจั่งใดซะทางเคสนี้เพิ่นเป็นแนวใด
เคสของเอื้อยหล้าเนาะ
โดย
เอื้อยหล้าเพิ่นซะว่าแล้วก็อันนี้น่ะคือจากที่มาเบิ่งมื้อนั้นน่ะเป็น เรื่องที่ดินซะว่าแล้วก็เพราะว่าคือในเรื่อง ทางที่เจ้าของที่ผู้เพิ่นขายนะเพิ่น รุดที่ของเลาแบบนี้หั้นนะ
โอ้แบบว่า เอารถน่ะมาดุดหรือว่ามาอิหยังมาไถมาเถิก
อืม แม่นแม่นแม่นและ
ที่ดินของเรา เอ้าเราบ่ได้อนุญาตเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเลยบ่
แม่นอันนี้คือในเรื่องแบบนี้แต่บัดนี้น่ะเพิ่นได้
โอ้
ไป ให้ไปอยู่บนนั่นน่ะย้ายไปซะจากดินที่เพิ่นรุดเพิ่นแปลงนี้เพิ่นก็รุดเป็นของเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นสิเอาที่ใหม่ให้แบบนี้หั้นนะ
โอ้แต่ว่าที่น่ะแม่นที่ของเราแล้วอันนั้นน่ะ
อา
แต่ว่าเราบ่ได้อนุญาตแต่เพิ่นเฮ็ดก่อนเลย
แม่น
เอาแนวนี้ก็ได้สมมุติว่าจิตเนาะ
เออมันก็บ่ได้เนาะแต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดซะมันเป็นไปแล้ว
<laughs> เพิ่นเฮ็ดแหละเนาะ
อืมแต่ว่า
แล้วบัดนี้ที่ทางเราสิไปอยู่ทางใดรู้อยู่บ่
อันนี้คือได้ยินข่าวคร่าวๆว่าเลาอยากคืนเงินนี่แหละหากเพิ่นลางเทื่อลางทีเลาก็สิไป
โอ้
เคลียร์หรือว่าถามเบิ่งทางอันน่ะเจ้าของที่เอง คันว่า
โอ้
เลาก็คิดแบบเกรงใจทางอ้ายเตียงนำแหน่
โอ้ทางดินน่ะแม่นอ้ายเตียงซื้อให้
เนาะ อืม นั่นแหละเลาก็คิด
ในราคาจักหมื่นนี่
50,000
โอ้โธ่
เนาะ แต่ว่าเลาก็ว่าโอ๊ยลางเทื่อลางทีก็เอื้อยก็สิลองไปเว้าเองเพราะว่าบ่อยากอันน่ะให้ทางอันน่ะอ้ายเตียงเลาลำบากแบบนี้หั้นนะ
อืม
แล้ว
ถ้าไปอยู่บ่อนใหม่ผัดจักอยู่บ่อนใดเนาะ
ลองคันว่าส่งเงินคืนก็คือสิ ไปซื้อบ่อนใหม่เลาว่าเลาเว้านะ
โอ้
แม่น
ก็เพียงแต่ว่าสิเข้าไปถามเพิ่นพู้นแหละเนาะเรื่องราวแท้จริงเป็นแนวใดก็คือบ่จิตก็ เข้าไปแล้วเนาะหลายเทื่อแล้วบ่มื้อนี้
เข้าไปแล้ว มื้อนี้
<laughs>
เทื่อหนึ่งแล้วก็มาอยู่นี่หากเข้าไปหาเลาสองเทื่อแล้วตั้งแต่
เออ โอ
เข้ามานี่
้เซปันเซเข้าเลยเนาะมื้อนี้
<laughs> เนาะ
เออเนาะซั้นก็สิขอตัวไป
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
เยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนเด้อสบายดีเนาะสบายด
ได้ โอเคเอาพี่น้องสบายีดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย โอ้เนาะ ก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้ก็คือครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดนั่นเป็นผัวเพิ่นบ่นะบ่าวตาก็ยัง กำลังถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
วันนี้แหละปุ๊บปลูกเลย
กำลังเข้าอยู่ก็สิได้
มีต้นกล้วยต้นไม้ให้คนแล้ว
ไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเนาะ
แต่มันก็
ฮ้อนแดดแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
โดย
หาทางเวลาก่อนเด้อสบายดี
เอาสบายดีอยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัย
เด้อโดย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 
โอ
อย่าเจ็บอย่าไข้คือผู้ขานี่แหละ
้จ้ะ
โดย
ไปยากมายาก
จั่งใดเนาะ
เนาะ
มีแต่
คือว่าจมเจ็บจมไข้แท้เนาะ
โดยเอาถามเพิ่นเบิ่งเด้อน้องแววตาเด้อ
แม่นเอาสบายดี
โดยสบายดี
โดยสบาย
เออ
นี่โดยสบายดีเนาะ
ดีน้องแววตา เดี๋ยวไปหาเอื้อยหลาเพิ่นก่อนจักหน่อย
อันนี้ผัวเพิ่นบ่บ่ตา
แม่น
โดยแม่นๆ
โอ้ผัวเอื้อยหล่าเพิ่นเนาะ
แม่น
เด้อมานั่งข้างนี้ก่อนมันแดดส่อง
เอามามันแดดมาทางนี้
เออเนาะจังใดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินละกินแต่เช้าพุ่นแหละ
กินข้าวกับพี่สัง
โอ้ไปกินอีหยังกินข้าวปุ้นน้ำเพิ่น อยู่เฮือนอันน่ะบ่พาดเพิ่นมาเอิ้น
โดย
เพิ่นมาเอารถมาหาเอาก็เลยไปน้ำเพิ่น
โดยทางเอ้ยนั่นเพิ่นไปใช้เอื้อล่ะ
พูนเก็บทานอยู่ทางข้างรถจกนั่น้
โอ ไปเก็บถ่าน
แม่นแม่น
เฮ็ดเตาอยู่หั่นบ่
แม่นเฮ็ดเตาอยู่หั่น
โอ้ ก็จั่งใดถ้าทางที่อยู่ที่ดินน่ะเป็นแนวใด
ที่อยู่หันกะเพิ่นก็ซื้อให้จบที่อยู่แต่ว่าบัดผู้เพิ่นผู้เจ้าของแต่ว่าเฮ็ดบ่จบหั้นนะ
โอ้คือว่าแนวนั้นบาดนี้เนาะ
คือว่าแนวนั้นจังแหละแต่ว่า
สบายดีเด้
ดินนี่
อเนาะสบายดี
โดยสบายดีเนาะ
เนาะทางเฒ่าพ่อเพิ่นนำ
สบายดี
โดยจึงได้ถามเรื่องหยังกันนี่
คันเพิ่นจกไปแล้วเพิ่นจกไปครึ่งหนึงว่าซั่น
เรื่องดิน
เรื่องดิน
ครึ่งต่อครึ่ง
เอ้าแบบใดเรื่องดินหยังอะนะ
ดินที่เพิ่นอันบ่เตียงมาซื้อให้หั่นแหละ
โอ
เอาเป็นแบ้บใดอะนะ
บัดนี้ก็ เพิ่นนั่นจกไปครึ่งหนึงแล้วจกครึ่งหนึงแล้วก็บ่มาบอกให้เฮาบ่รู้เรื่องหั่นนะ
โอ้
โอ
ผู้เฮาเป็นเจ้าของดินผู้ที่
้
โดย
สอง
จั่งใดคือบ่บอกกันแล้ว
มี
อันนั้นแล้วจังว่าคันสิเว้าแล้วก็บ่คือสิเป็นเสียนในใจกันขนาดว่า
สร้างว่าแท้ เนาะเจ็บใจเนาะหมู่
โดย
มันเจ็บ
บ่บอกบ่กล่าว
บัดนี้ผู้แม่เล็กน้อยก็เลยเว้าหยอกเมียหันว่า
อืม
โดย
จกดินจกร้อนก็พ่อซื้อน้ำซื้อในกินแหน่ว่าซั่น
โดย
จกดินอยู่ไสว่าซั่นก็บ่ได้จกของเจ้า
โดย
ผู้เมียนึกว่าซั่นเขาเลยตบเมียว่าไว้ว่าอย่าเว้าคัน
โดย
โอ้
ลักษณะนี้อย่าเว้าเลย
ทางเอื้อยหล้าเพิ่นน่ะบ่โอ
แม่น บ่ให้เว้าบ่ให้เว้าบ่ต้องถามหรอก
้ โดยคือ
เฮาฮู้แล้วว่าซั่น
คืออันเจ้าของดินบ่หรือว่าแบบใดอันผู้มาจกดินน่ะ
เจ้าของดินเป็นผู้จกดินไปขาย
เจ้าของที่
โอ
ที่ว่า
แล้ว
้
ขายให้ทางลาว
เฮาซื้อมาบ่อนเฮาซื้อนี่นะเขาเป็นคือหยังคือเขามาจากมาจกที่บ่อนเฮาซื้อแล้ว
อ๋อ
อื
บัดบ่อนบ่จกนี่ก็มีนี่
ม
โดย
เขตนี่มานี่มีทั่วไปนี่
โอ้ คือ บริเวณนี่นี่คือเป็นดินของเพิ่นเอง
แมน
แต่บริเวณนี่นี่เป็นดินของเจ้าแล้วแต่เพิ่นน่ะมาจกเอาอยู่พี่
แมน มาจกเอาอยู่นี้
โอ
มาจก้เอาดินเจ้าเลย
แมน
ข้ามเขตว่าซั่นซะ
โอ้
ตามเขต
โอ
มันเนี่ยมั้นเลยเขตแล้วกลางเนาะ20 คูณ
โดย
22มาคือว่าแบ่งครึ่ง
โดยได้เฮ็ดจั่งใดต่อบาดนี้
บัดนี้สิให้ทางยาวเนาะ
ก็ได้ไปเฮ็ดไปเอานะ
สิให้แทกเอาทางยาวนี่ไปนี่มันเป็นลักษณะนี้เนาะนี่ทางยาวนี่มันสิไปนี้
โดย โดยโดยโดย
อันนี้นี่ อันนี้คันกลางซะเพิ่นจกหนองเป็นหนองแล้วนี่จกมาพี่บัดนี้จก
อื มอืมอืมอืม
ยังแต่นี่แจมานี้แจมานี้แล้วจะให้แทกผู้คานี่แทกเอามาทางยาวนี้แล้วมาคูณใส่ให้มัน
โอ้
ถือกับอัน20คูณ 22นี้
โอ
บัดนี้ผู้คาเนี่ยมันบ่มักตีคันลักษณะมันเป็นหนทางแล้วอันนะ
้ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าดินความกว้างผัดแหความยาวบัด
ก็สิเหลืออยู่ซ้ำนี้ ซ้ำหันมานี้นี่นะ
ความลงกว้างหันใด
แมน
ว้า
และให้ไล่ทั้งยาวไปนี่โอ้บ่
ได้ทางยาวแหละมาตัดครึ่งใช่กันบัดนี้
แล้ว มาหารใส่
ว้ายเนาะ
มาหารใส่ให้มันเต็มกับอันน่ะ20คูณ 22
โอ้
มันเป็นไปบ่ได้แล
โดยโดยมันก็บ่คักบ่งามแหล้วนั่นน่ะเนาะ
้วพ่อเฒ่าเอ้ยคันเว้าจังซั่นแล้วมันเป็นบ่ได้แล้ว
โดย
เจ้าของเองก็บอกน้ำหัวน้ำเป็นไปบ่ได้แล้วพ่อเฒ่าว่าซั่นมันเอามันเป็นถนนแล้วเขาแล้วว่าซั่น
โดย โดยโดย
คันเฮ็ดแนวนี้มันบ่ได้ว่ะ
เออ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 
เพิ่นก็เลยว่าอ่ะคันบ่เอาจังซั่นน่ะก็ ให้ไปแทกเอาไหม
โดย
ให้แทกเอาไหมนี่ก็แทกแต่เพียงอันน่ะแคมนี่แหละแคมเพิ่นจกนี้มานี้
อืม
ให้แทกเอาไหมนี่บัดนี้มันสิรุดได้บัดนี้
โดย โอ้
18 คูณ 18บัดนี้
18 คูณ 18
แม่น
อ้าว
ก็เลย
หน่อยกว่าเก่า
มาน้อยใจลงอีกป้าเขาบ่อยากให้อยู่บ่คิดแนวนี้มาคิดผู้เดียวหรอก
โดยคือเรื่องที่เรื่องทางเนี่ยชื่อกันในเท่าใดนะราคาเท่าใด
50,000
50,000
จ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดมีไปตะลงตะลินมาหมดเลยนะบ่เฒ่าบ่เที่ยงเราทายไปหมดแล้วเมื่อไหวหมดแล้ว
เรียบร้อยโอ้ใบตะดมตะดิน โอ้ เออเออเออคือทางไอ้เตียงบ่เป็นคนซื้อให้
แม่นแม่น
เอาเป็นจังไดฉบับนี้เนาะคือซื้อแล้วคือว่าพากันไปจกเอาดินเจ้าบาดนี้
จกก็อดพอปรึกษากันแน่หั่นนะคือเฮากับ
โด อันนี้บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเลย
บ่ฮู้โลดนะจนออกไปสิไปล้อมฮู้อะจังไปเห็นเอ้า
อ้าโธ่ อืมอืมอืม
แม่นแนวใดวะคือเป็นแนวนี้วะ
โดยโดยโดย
ก็บ่ทันเห็นพ่อเฒ่าบัดนี้พ่อเฒ่ายังไปตักน้ำมาตักน้ำพี่แหละบ่อนเว้าพี่แหละ
โดย อืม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 
ก็นั่งท่าหึงเติบซ้ำพี่แหละซ้ำถ้าเจ้ามานี่แหละ
โดย
ก็บ่ได้เห็นมา
อ๋อ
มาแล้วก็ห้องซะโอ้ยกูจกได้เด้อดินสูว่าซั่นจกแล้ว
เอา
อ้าว แล้วให้สู้แทกก็ไม่ว่าซั่นแทกทั้งยาวไปโลดว่ะ
โดย
โอ้ยตัวเองกัน
เฮ็ดจังได๋ซะเนาะหมู่ได้จกแหละ
บ่ปากแล้ว
ขอบใจบ่เวียดหลายๆเนาะ
โดยโดย
ให้เพิ่นจับให้ผมก็ดี
คือ ดินตอนนั้นน่ะอยู่บ่อนใด
ในนั่งเพ่นเข้าไปหูบ่
โอ้เลยที่ดินเก่าไอ้เพ้น
โอ้
แม่นแม่นแม่น
ทางเป็นโศกเป็นนองพุ่นหลังบ้านแม่ตู้พัน
แม่น แม่น
โอ
ในทาง้เส้นนั้นแหละไปเลยยาวไปเลย
อืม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 
สุดเส้นทางโดนแม่นเลย
โอ้โดยโดย เฮ็ดจังได๋ซะเนาะชื่อเลขกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผัดม
ไปได้อยู่พุ่นแหละ
มาจกเอาดินกันเนาะ
าจกเอาแบบบ่ได้บอกบ่ได้กล่าว
บ่
ถ้าบอก
เฮ็ดจังได๋ซะบัดนี้
ใครอยู่
ดินในตอนนั้นน่ะเฮ็ดเจ้าเฮ็ดจังไดต่อ
ก็เลยว่าป้าไว้หันแหละฟังเมืองก่อนมาก็เสนอทั้งเบาเตียงไปแล้ว
อืม โอ้ทางไอ้
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นเฮานี่สิอยากมาน่ะซื้อจ่ายขายกินกันขายส่งเราคืนคำว่าเราเอากันส่งเราคืนแล้วเราเอาล่ะในเงินจำนวนนั้นเฮาก็จะไปหา
เตียงเพิ่นน่ะได้ฮู้แล้วบ่ อืม
ไปซื้อต้นไม้
ที่ใหม่
โอ
ไปซื้อให้ม่
มีในใจแล้วว่าซะตอนนี้ว่าสิไปซื้อบ่อนใดถ้าว่าเพิ่นส่งได้
ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเฮาสิไปซื้อบนไหนได้เพราะว่าเฮาก็ยังคิดอยู่ว่าสิส่งเราคืนเราสิเอาบ่
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเอาแหละยังก็ยังบ่รู้ว่าสิไปซื้ออยู่ไสอีก โอ
แม่น้ ก็สิหาซอกไปเบิ่งก่อนคันว่าแม่น เขายอมรับคืนแล้วหั้นนะ
อื
โดย
ม
เฮาก็ต้องบ่ทันได้เอามาเงิน
โดย
เฮาก็ต้องไปหาบางทีก่อนคันเงินมาฮอดเฮานี่แนวใดมันก็ต้องได้ใช้บ่หลายก็น้อย
แนวนี้ก็เป็นเนาะยังเป็นดิน
โดย
แม่น
ของเจ้าแล้วก็ไปจกเอาแต่ว่าบ่ได้รับอนุญาตก็จกเนาะ
แม่นแม่น บ่ได้รับอนุญาตเด
นั่นล่ะ
อื้
อ
เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจักสิว่า
ม
บ่นึกบ่ฝันดอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวนั้น
จังใดเนาะ
มัน
คือ
เพราะว่า
ก็ว่าคนนั้น
เป็นเจ้าของแล้วก็ยังมาเอาเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
ก็เลยบ่จักสิเว้าคันเว้าไปนี่ก็คือมันสิ
เนาะ
หนักสิแน่นแน่
จะเป็นเรื่องราวกันเขาใหญ่กว่าเก่า
เลย ก็อันนึงมาก็เที่ยวกลางบ้านหมู่ก็เลยบ่คักเลยเด้คันเว้าว่าแนวนี้เฮ็ดแนวนี้นะก็เลย
อืม โดย
จังได๋ซะเนาะคันว่าสิขายก็อยากให้ปรึกษาทางไอ้เตียงเพิ่นก่อนแห
อดใจไว้ว่าบ่บาก
แม่นแหละ
ล้วเนาะสิเป็นจังใดก็
แม่นก็เลยเว้าเล่าสู่กันฟังลองหาบ่ทันได้ว่าสิขายแต่ว่าคันว่ามันพอส่งได้เฮาก็ว่าอยู่คันพงส่งไล่เฮาก็อยากส่งคืนไปหาบ่อนใหม่
เพราะว่าเพิ่นก็เป็น โดย มี โดยเพราะว่าก็
โดย
เออ
คือว่าหั่นแหล้วเนาะ
แม่น
มันเวกมันวีกไปแล้วหั่นนะคันว่าสิให้เอาลวงยาวบัดจักสิจังใดเนาะมันจ้อๆพร้อมซำนี้เฒ่าพ่อเพิ่นว่า
แม่นจำทางยังว่าแบบทางนะ
สำทางกลับมานี่
ไปเป็นแบบทางเลยไล่ทั้งยาวไปแล้วก็มา
โดย
อาน่ะคูณใช้กันว่าให้มันครบอัน20คูณ22แล้วก็เอาหั่นนะ
คันว่าสิขายให้เพิ่นคืนนี่เพิ่นสิเอาบ่ก็
แล้วมันสิอยู่กันจังใดแบบใดอะนะ
ลองเบิ่งเนาะ
แม่นก็อยากลองเบิ่ง
รา คาคันว่าเพิ่นสิเอาหลุดเกินไปเฮาก็บ่ขายแล้วเนาะ
กับมันก็ไปซื้อที่อื่นมันเฮาก็บ่ได้เลยเด้บัดนี้
โดยว่าแล้วก็10บ่ได้20บ่ได้ก็ให้จุบที่บ่อนใหม่ซะ
ก็แม่น อันนึงมาก็บ่แม่นเฮาเฮ็ดบ่แม่นเฮาตั้งอยากแกล้งอยากขายให้คืนอันนี้เราเป็นผู้คนเฮ็ดนั่นนะ
โดย โดยว่าแล้วทางเอื้อยหล่าเราไปใช้ซะมื้อนี้
พุ่นเก็บถ่านอยู่พุ่น
โอ้เอื้อยหล่าไปเก็บถ่าน
แม่น
โดยเว้าแล้วก็ฮู้แต่เอื้อยหล่าเอื้อยหล่าอันนี้น่ะผัวเจ้าน่ะเป็นผัวเราบ่ขออนุญาตเด้อ
ค่อยหัน แม่นแม่นเป็นผัว
ผัวเอื้อยหล่าเว้าขออนุญาตนำชื่อจังใดก็
ชื่อคำภู
พ่อคำภูหรือว่าอ้ายคำภูเนาะ
โอ้ยสบายดีล่ะเนาะ
เอออ้าย
สบายดีล่ะ
โอ้ย
นางลงลูกสบายดี
ลูกสาวบ่นี่
แม่นนี่แหละไป
ลูกสาวบ่
โอ
เก็บถ่านนำแม่
้
เก็บถ่านนะแม่ โตเห็นแต่ในคลิปเขาเบาจิตเพิ่นเลยเข้ามาเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
เว้านำเพิ่นติ
ชื่อจังได๋อีหล่ะ
ตามก็ว่า
ฮะ
แม่นติ
น้อย
รุ่นนี้
รุ่นนี้ <laughs> สรุปเจ้าชื่อหยังอีหล่ะฮะ ชื่อน้อยหรือชื่อรุ่นนี้ <laughs> จักปีแล้ว6 ปี
6 ปีปลาย
6 ปีปลายโอ
อืม ทาง้จุมเจ้านี่มีลูกจักคนซะ
เนาะ
มี สองคนนี่แหละกับผู้น้อง
อืม ผู้หญิงเบิดบ่
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้หนึ่งโอ
ผู้น้อง
โอ้
้
โดยก็คือว่าหั่นล่ะก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะก็คือดินตอนนั้นก็
โดย
คือทางไอ้เตียงเพิ่นเป็นผู้พามาซื้อมาแลกบ่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น เริ่มต้นก็คือเบาเตียงโลดแหละเบาเตียง
โดยเฮ็ดจังไดซะเนาะก็มีแต่ว่า
เป็นผู้ นำพามาซื้อให้
รุ่นเบิ่งว่าเจ้าของที่เพิ่นนี่สิส่งเงินคืนในจำนวนเก่าบ่เพิ่นเฮ็ดไปแบบนั้นนะ
นั่นแหละ ก็รุ่นเบิ่งตัวนั้นแหละ
เนาะ
จังว่า
ถ้าเพิ่น
ถ้าว่าเพิ่น
รอลูก
ส่งก็
ส่งครบจำนวนก็หาเบิ่งที่เบิ่งทาง
ดีเนาะ
โดยคันเพิ่นส่งก็ดีทางนี้เฮาก็สิได้ไปหาใหม่
ใหม่ โดยคือดินตอนนี้เด้ดินผู้ใดจ๊ะ
ดินตัวนี้โอ้ของ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢູ່ທາງໃນເມືອງ.
ໂອ້
ແຕ່ວ່າມາອາໄສເພິ່ນຢູ່.
ອາໄສເພິ່ນຢູ່ນີ້ 12 ປີຄ່ານີ້ຢູ່ນີ້.
ໂອ້ ຢູ່ໄດ້ 12 ປີແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ໂຕ
ພຸ້ນຊອດພຸ້ນ ຮອດຕູ້ພັນພຸ້ນ.
ໂອ້
ແຕ່ເຈົ້າດຽວນີ້ນະ.
ອໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂທ ຮອດເຮືອນຕູ້ພັນພຸ້ນ.
ບໍ່ເນາະ ຖືວ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີ ທີ່ດິນເພິ່ນ. ເວລາໜໍ່ມົງໜໍ່ໄມ້ອອກຄືຊິຄັກເນາະ ມີແຕ່ປ່າໜໍ່ໄມ້.
ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າມັນຫາກບໍ່ມີໃຜມາຢ້ຽມ ແລ້ວກໍເລີຍ
ໂອ້
ປ່ອຍໃຫ້ມັນຂຶ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ
ຄັນມີຜູ້ມາກໍຫັກ ຄືບໍ່ຍາວມາແຕ່ກີ້ຫັກ ໃສ່ກະສອບໃໝ່ເອົາເມືອ.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ບໍ່?
ແມ່ນ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່.
ນົກໜູປູປີກຊ່ວງຮຽງຫຼາຍຢູ່ແຖວນີ້.
ຍັງຫຼາຍຢູ່.
ວ່າແຕ່ນົກໜູປູປີກນະ ໄດ້ຍິນສຽງອີອີຢູ່.
ກະຮອກກະແຕກໍຍັງ ແມງມາເດັ່ນນຳຢູ່ຍາມເຊົ້າ.
ສຽງແມງອີເດ້.
ຍັງມີຢູ່ບໍ່?
ຍັງ ເພິ່ນຍັງມາຢູ່.
ໂອ້ ກະເລັນ ກະເລັນ
ໃຊ່
ນ້ຳກໍໄມ້ພຸ້ນນະ.
ໂອ້
ຂອງ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອງດົງຂອງປ່າຍັງເຕັມຢູ່ເນາະ ຢູ່ແຖວນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຍິງ ບໍ່ໄດ້ໃນເຂດນີ້ແຫຼະ ມັນຢູ່ແຕ່ໃນນີ້. ບ່ອນອື່ນນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ ເຂົາຍິງໝົດ.
ແມ່ນໆເນາະ.
ອັນນີ້ຂອງບໍ່ມີໃຜຍິງ.
ໂດຍ.
ກໍເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ທຳລາຍສັດປ່າເນາະ.
ບໍ່ລ້ຽງຫຼອກ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍອະນຸລັກມັນໄວ້.
ບໍ່ຢາກເຮັດເນາະ.
ບໍ່ຢາກເຮັດ.
ດອງຢູ່ເນາະ. ໂອ້
ແພງໄວ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປຢາກແຍ່ງນົກແຍ່ງໜູນີ້ມາໂລດ.
ມາຢູ່ພີ້ໄດ້ແຍ່ງ
ຍາມມື້ເຊົ້າ
ຫຼາຍຢ່າງບໍ່?
ອັນກະແຕ ອັນກະເລັນນີ້ໄດ໋.
ກະເລັນ ກະແຕ
ເອົາ ຍັງມີຢູ່ບໍ່?
ນີ້ເຕັມແລ້ວ ຫາກິນນຳນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ກະແຕກໍຍັງມີເສີຍ.
ມີ ຍັງມີ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນຢູ່ແຕ່ນັ້ນມີດອກແຖວນີ້.
ພໍແລ້ວກໍວຽນໄປວຽນມາໃນລະແວກນີ້ເນາະ.
ເນາະ ເປັນປ່າ.
ໝົດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເຫຼືອ.
ພໍແລ້ວກໍຢູ່ໃນປ່າໃນດອນເນາະ ຍາມຟ້າຍາມຝົນ ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມແລ້ງມາຊິບໍ່ເປັນຕາຢ້ານ.
ພາຍຸນີ້ຢ້ານ.
ເດ້ ລົມບາງໜຶ່ງເຫັນບໍ່ ກົກອັນນັ້ນຄົນລົງມາ. ເບິ່ງປາຍໄມ້ແຖວນີ້ຈົນມັນຕິດລົງມາພີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ເຊເລີຍ.
ຈົນຄົນລົງ.
ໂດຍ.
ກົກມ່ວງຫັ້ນຫັກໝົດສອງກົກ.
ຢູ່ເຜົາກົງມີອີກອັນນີ້ເນາະ. ຄັກໆໆ ແນວຢູ່ແນວກິນຫາກິນສະບາຍຢູ່ດອກແນວນີ້.
ເອີ ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່. ຍາມໜໍ່ໄມ້ຫົວມັນກໍພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ຂາຍ.
ໂດຍ ນັ້ນລະ
ອາໄສຈຳນວນນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຄືເວົ້າເດີເນາະ ລຸ້ນເບິ່ງ ຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນຄືນຄືເວົ້າແຫຼະ ແຕ່ວ່າ
ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ຄິດຢູ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ.
ໂຍເນາະ ເພາະວ່າຊື້ກັນກໍບໍ່ແມ່ນລາຄາຖືກໆເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາຄາ 50,000 ບາດ.
ຕັ້ງແຕ່ 10,000 ນີ້ເຮົາກໍຍັງກັ້ນໃຈຢາກຕາຍແລ້ວ ມັນຫາບໍ່ໄດ້.
ຄືຢູ່ດິນໃນຕອນນີ້ນີ້ ບໍ່ຮູ້ບໍ່ວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ຢູ່ປະມານເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່ປະມານຈັກປີ?
ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ ແບບບໍ່ມີກຳນົດບໍ່?
ຄັນເພິ່ນມີອັນນັ້ນໂຄງການແລ້ວກໍເພິ່ນກໍບອກ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຍ້າຍ.
ໂອ້
ຄັນບໍ່ມີໂຄງການຫຍັງຂອງເພິ່ນແລ້ວກໍຢູ່ໄປ
ຢູ່ໄປ
ຫາກິນໄປ.
ກໍເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍມາບອກຕິ?
ເພິ່ນກໍເຄີຍມາເວົ້າແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງ ຫວ່າງເຂົາຫຼຸດດິນນີ້ນະ ຫຼຸດທາງໜ້ານີ້ນີ້ ໂດຍ ຂອງ KM ນີ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ບອກກໍຄືບອກ ມອງ ໂດຍ ສາ ເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ໃຫ້ປູກກໍພິກຜົນຕົ້ນໄມ້ອັນທີ່ຍາວນານເດີ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍບ້ານເຮືອນປຸກເທົ່າໃດແລ້ວກໍເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ໃຫ້ຕໍ່ເຕີມອອກໄປອີກ.
ໂອ້
ເພິ່ນວ່າ
ບໍ່ແລ້ວກະຄືແບບວ່າ ຄືແບບເປັນປະເພດຕົ້ນໄມ້ຕົວໃດທີ່ແບບວ່າມັນຢູ່ຍາວເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ປູກ.
ແມ່ນ ແບບຂອງເຮົາເອງ
ໝາກພິກໝາກເຟືອຍນີ້ປູກໄດ້ຢູ່
ໃຫ້ປູກແຕ່ແນວນີ້
ໝາກແຕງ.
ຫາກແຕ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ວ່າດອກ ອັນປູກໄປແລ້ວເຮົາກໍປະຢູ່ນີ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ໂດຍ.
ຢ້ານແຕ່ວ່າເພິ່ນເອງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ເອີ ຢ້ານແຕ່ເພິ່ນເອງ
ກໍບອກໄວ້ ຢ້ານເສຍມຸກເສຍໃຈວ່າຊັ້ນຊະ. ແມ່ນ ມັນໃຫຍ່ມັນງາມແລ້ວ ເອົ້າ ເປັນຈັ່ງໃດຄືມາດຸດມາຖົມຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ.
ຢ້ານວ່າເພິ່ນຍັງຢາກເຮັດໂຄງການອີ່ຫຍັງເນາະ.
ຕົກຫຼານເຮົາໄປ ພວກບໍ່ຈັກໃຕ້ຈັກເໜືອຫັ້ນນາ ຢ້ານປີນຄວາມເວົ້າຫັ້ນນາ ເພິ່ນກໍຄິດໄປຕົວນັ້ນດອກ.
ກໍພໍໄດ້ປູກພິກມະເຂືອຂາຍນີ້ກໍດີແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນອາໄສເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນໃຫ້ຢູ່.
ແຕ່ລະປີຫັ້ນຂ້ອຍຢູ່ດີມີແຮງ ຂ້ອຍກໍປູກໄດ້ ເຄື່ອງກິນຂອງຢາກ.
ຈັ່ງໃດຊະຕອນນີ້ອາກົງອາການ?
ອາການນີ້ບໍ່ ມັນເປັນລອຍຢູ່.
ໂອ້
ພໍ່ຄຳພູ
ໄປຍາກແລ້ວ.
ເນາະ ເພິ່ນນີ້ລະວ່າທີ່ບໍ່ຕ້າເອົາຢາມາໃຫ້ຕອນນັ້ນ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້.
ແຕ່ວ່າທຳອິດເຮັດແນວໃດນະ ຄືວ່າໄດ້ເປັນລອຍຫັ້ນນະ?
ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນ ບໍ່ຫຍັງ ມີແຕ່ເປັນອັນນ່າ ຕັບ.
ໂອ້
ເປັນຕັບ ແລ້ວກໍໄປເອົາຢາພື້ນເມືອງເຮົານີ້ມາຕົ້ມກິນ ມັນເປັນຍາມໃດເຮົາກໍໄປເອົາ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໄປຮັກສາຢູ່ໃນໂຮງພະຍາບານເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່.
ໂອ້
ມີແຕ່ໄປກວດ ເພິ່ນກໍບອກວ່າມັນ ໂລກໂຕນີ້ມັນຕ້ອງເປັນຢາອັນນ່າ
ພື້ນເມືອງ.
ພື້ນເມືອງ.
ໂອ້
ໄປໂຮງໝໍນີ້ກໍຊ້ຳໄປກິນຂະໜົມຊື່ໆນະ.
ເອົ້າ
ໂອ້ ເປັນແນວໃດນະ?
ອ້າວ ມັນບໍ່ຖືກ.
ໂອ້ ບໍ່ດີ ບໍ່ຖືກ.
ຄັນມາກິນຢາຕົ້ມເຮົານີ້ບໍ່ເກີນໝໍ້ໜຶ່ງມັນກໍໂຍບລົງໂລດ.
ໄຄແນ່ບໍ່?
ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າ
ບໍ່ໄຄແລ້ວ ໄຄລົງມາວາງວາບ
ບໍ່ແລ້ວກໍ ໂອ້ ຊ່ຳຢູ່ ຕັດຖິ້ມເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ບອກເລີຍວ່າອັນກິນຫຍັງ ຢາພື້ນເມືອງເປັນຮາກໄມ້ຫຍັງ?
ຢາພື້ນເມືອງບາງເທື່ອ
ມັນກໍບໍ່ຈັກ ກໍມີຢູ່ ຄັນມີຜູ້ເປັນແລ້ວມາແລ້ວ ຂ້ອຍຊິພາໄປເອົາ.
ໂອ້ ໄປເອົາເອງກັບມືເລີຍ.
ໄປເອົາເອງກັບມືໂລດ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຊິມີສັ່ງມາແຕ່ໃສ ເພາະວ່າເຮົາໄປເອົາເອງ ເຮົາຈຶ່ງຮູ້ຈັກລັກສະນະນັ້ນ ມັນເປັນປະເພດນັ້ນປະເພດນັ້ນນະ ເຮົາຮູ້ ເພາະວ່າເຮົາໄປກິນປະຈຳຢູ່ນີ້ເປັນ 10 ກວ່າປີແລ້ວກັບມັນນະ.
ໂດຍ.
ຖ້າໄປບອກວ່າ ເອີ ກົກນັ້ນກົກນີ້ພັດຊິບໍ່ຈັກເນາະ.
ບໍ່ຈັກ.
ໝໍຫືດໝໍຢາຕ່າງຫາກ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ວ່າແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເມືອໃຫ້ລຸງກ່ອນຊະເນາະ.
ລຸງລາວເປັນອັນນັ້ນເດ້
ເປັນລອຍເຟືອງ
ເປັນລອຍເຟືອງໜຶ່ງ.
ລອຍເຟືອງໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍມາທົດລອງຢານີ້ ເອົາມາໃໝ່ ເອົາມາວ່ານີ້.
ໂດຍ.
ໄປເອົາໝໍໃໝ່ອີກ ຢາໂພນີ້.
ໂດຍ.
ຢາໂພນີ້ມັນມຶນພຽງນີ້ ກໍໂພເຮົານີ້ ເຂົາໂພລົງມານີ້.
ໂດຍ.
ຫາກແຕ່ວ່າມາຟັງເບິ່ງມື້ນີ້ ຄືວ່າ
ເບົາ
ຄືຊິໄຄໆຈັກໜ່ອຍລະ.
ໂອ້
ຮູ້ຈັກວ່າເຮົາ ຂໍໂທດນະ ປ້າ ອັນຕີນເປົານີ້ຢຽບຂີ້ດິນໄປນີ້ ຮູ້ຈັກຊິຮ້ອນໆ.
ເອີ ແຕ່ກີ້ນີ້ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າຂີ້ໂມ້ນີ້ ຢາບຖ່ານໄຟຈົນມອດຄາຕີນຍັງບໍ່ຮູ້.
ອໍ
ໂອ້ ມັນມຶນ ມັນຊາ ມັນ
ມັນມຶນໄປໝົດແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ ເຕະໄມ້ເຕະຄ້ອນກໍເຕະໄປຊື່ໆ ເຫັນແຕ່ເລືອດອອກຊື່ໆ ມັນບໍ່ຮູ້.
ເປັນຂ້າງໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນ
ໝົດສອງນີ້ ແຕ່ວ່າຂ້າງນີ້ບໍ່ແຮງ ມາແຮງແຮງໝໍນີ້.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ເຮົາຫຍິບຈັ່ງຊີ້ນີ້
ຕອນນີ້ກໍອາການດີຂຶ້ນຢູ່ບໍ່?
ຄືວ່າພໍຮູ້ສຶກວ່າມັນຮ້ອນ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າເປັນນີ້ໄດ້ຈັກປີແລ້ວເປັນລອຍ?
ເປັນລອຍນີ້ ຫວ່າງນີ້ນະ ຫວ່າງຊ່ວງອັນ 2 ເດືອນກວ່າມານີ້.
ໂອ້
ແຕ່ກີ້ເປັນແຕ່ໃນທ້ອງ ເປັນແຕ່ຕັບ ໂລກຕັບນະ ເອົາໄປຢາ ເອົາຢາມາກິນແລ້ວກໍເຊົາ.
ເປັນລອຍ
ກໍຢູ່ໄປໄດ້ເປັນປີ 2 ປີອີກນະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ໝໍເປັນລອຍນີ້ປະມານຢູ່ 3 ເດືອນ ໂອ້ 2 ເດືອນກວ່ານີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າໄດ້ທົດລອງອັນຢາພື້ນເມືອງແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າດີຂຶ້ນບໍ່?
ເອົາມານີ້
ຢາກໃຫ້ແຕ່ລຸງແລະກິນເນາະ ລາວກໍເປັນເດ້ ລາວເປັນແຕ່ດົນໆ.
ນີ້ຊິໃຫ້ເບິ່ງ.
ເອົ້າ
ຢາໄປເອົານຳເພິ່ນມາ.
ເບິ່ງກ່ອນຊັ້ນເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງໃນການລຸກກໍຄືຊິ
ຄ່ອຍໆລຸກ ຄ່ອຍໆຍ່າງເນາະ.
ຍາກ.
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ໄມ້ເທົ້າໄມ້ຫຍັງຕິ?
ບໍ່ ບໍ່.
ໃຄ ຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງເປັນໃໝ່ຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ແຮງແດ່.
ເປັນວິນຂ້ອຍກໍໄດ້ບາດນີ້.
ຄືລຸງເພິ່ນພັດເປັນມາຕັ້ງແຕ່ດົນໆ ຕັ້ງແຕ່ລູກຫຼານຍັງນ້ອຍ.
ຈົ່ງລອງເບິ່ງ ແຕ່ວ່າໃຫ້ຂ້ອຍວາງແລ້ວ ຂ້ອຍຊິບອກ.
ໂອ້
ຮູ້ສຶກວ່າ
ເປັນແນວນັ້ນເລີຍ.
ມັນເປັນລັກສະນະ
ນີ້ເລີຍເນາະ.
ເປັນ
ໃຫ້ເອົາເສື້ອຈຸບຂ້າມ ຜ້າຈຸບຂ້າມເຮົາຫໍ່ ແລ້ວກໍໜຶ້ງ.
ໂອ້ ເສື້ອຍ້ອມນ້ຳຄາມ.
ແມ່ນ.
ມາໜຶ້ງ ໜຶ້ງ ໜຶ້ງເອົານ້ຳມັນບໍ່?
ໜຶ້ງແລ້ວເຮົາກໍມາໃສ່ບໍ່ໄດ້ ມັນປວດ ມັນເຈັບ ແລ້ວເຮົາກໍຄົມໆ ສ່ຳວ່າມັນຮ້ອນ ສ່ຳເຮົາ ອັນນີ້ໄດ້ນະ ນີ້ນະ.
ມີຈັກອັນພືດພັນໃສ່ນຳກັນນີ້ນະ ມີຈັກຊະນິດ?
ມີສອງຊະນິດ.
ໂອ້
ແລ້ວມີ
ຢາພື້ນເມືອງ.
ເບິ່ງໄປເບິ່ງມານີ້ຄືໃບຂີງດົງອັນນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ເປັນໃບນີ້ບໍ່? ໂດຍ ເປັນໃບນີ້ ອັນນ່າ ເຄືອເອັນອ່ອນ.
ເຄືອຫີນອ່ອນ.
ໂອ້ ເຄືອຫີນອ່ອນ.
ເອັນອ່ອນ ເຄືອເອັນອ່ອນ ແລ້ວກະໂຕນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂຕນີ້ ອັນນ່າ ເປັນກຸມກາມ.
ກຸມກາມ.
ແລ້ວກໍຝັກແລ້ວກໍເອົາໄປໃຫ້ໝໍເພິ່ນສູດໃຫ້.
ໂອ້ ຕ້ອງມີໝໍສູດອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ພຸ້ນບ້ານໜອງບົວນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈະໜ້ອຍຊິຄ່ຳແລ້ວກໍເຂົ້າໄປສົ່ງອີກ.
ໂອ້
ຊິໄປເມືອພຸ້ນອີກ.
ພໍແລ້ວກໍພະຍາຍາມຮັກສາເນາະ.
ກໍຈັ່ງວ່າຮັກສາ
ໃຄແຕ່ວ່າເປັນໄມ້ແດ່ແຫຼະ ຮັກສາຊິງ່າຍຢູ່. ໂດຍ ຄັນເປັນເຫິງແລ້ວກໍຊິຍາກ.
ເອົາແລ້ວກໍມາຖາມກັນ ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັບຫຍັງຊະມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ບໍ່ ໂອ້ ໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳບ່າວພັດ.
ໂອ້
ເພິ່ນເອົາເລາະມາເອົາ.
ໂດຍ ຄັນຍ່າງໄປຮອດເຮືອນ ຮອດບໍ່ເຮືອນອ້າຍພັດເພິ່ນນີ້?
ຮອດນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ນັ່ງປະມານສອງເທື່ອ.
ໂທ້ ນັ່ງສອງເທື່ອ.
ໃຊ້ເວລາສ່ຳນັ້ນໄດ໋.
ໂດຍ ພໍແລ້ວກໍຍ່າງໄກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ມັນຈ່ອງ. ມັນຈ່ອງພຽງສະໂພກເຮົານີ້ລົງມານີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂຶ້ນມາທາງນີ້ ເທິງເຮົານີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ.
ທາງນີ້ແຂນນີ້ຍັງ ກໍຍັງແຂງແຮງຢູ່.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ພຽງຂາສອງຂານີ້ ຂານີ້ບໍ່ແຮງ ຂາຊ້າຍ.
ໂດຍ.
ແຮງຂາຂວານີ້.
ບໍ່ແລ້ວເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມມາຕ້ອນນ້ອງນ້ອຍແລ້ວຊ້ຳເນາະ.
ເບິ່ງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອົາເງິນໃຫ້ເຖົ້າພໍ່ລາວ ພໍໄດ້ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍລາວກ່ອນເນາະ.
ຄືກັນແຫຼະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ພາກັນແວ່ເນາະ.
ໂດຍ ເອົາ ສະເພາະເອົາ ພໍໄດ້ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ລູກເດີ.
ໂອ້ ຂອບໃຈ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທາງລູກກໍຄືກັນ ຊື້ນ້ຳເຢັນກິນເດີເນາະ.
ຍົມນ້ຳເຢັນກິນ.
ດີມີແຮງ.
ພຸ້ນລະ ຈະໄປຢ້ຽມເບິ່ງທາງເອື້ອຍຫຼ້າລາວກ່ອນ ບັດນີ້ຢ້ຽມແຕ່ທາງອ້າຍ ບັດທາງເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ໄປວ່າບໍ່ລາວວ່າເນາະ. ໂດຍ.
ກະຍັງຊິໄປຫາຢູ່ເອື້ອຍຫຼ້າກັນ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍໄດ້ເຂົ້າມາຖ່າຍຄລິບເພິ່ນຈັກເທື່ອເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ຈັ່ງໃດກໍຊິປະມານນີ້ເດີພໍ່ເດີ.
ຊິມພໍ່ແລ້ວ.
ຊິມຫຍັງອີ່ຫຼ້ານະ?
ຂໍເງິນນຳພໍ່ຊື້ນົມບໍ່?
ໂດຍເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ເຊົາໄວໆເດີ ພະຍາດໂລຄາກໍໄດ້.
ໂອ້ ຢາກເຊົາເຕັມທີ່ຢູ່ ເງິນກັບວຽກ
ກະສາວແວວກະຊິໄດ້ເຂົ້າໄປຫາທາງເອື້ອຍຫຼ້າເພິ່ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄລິບນີ້ກະຊິຈົບປະມານນີ້ເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງຄລິບໃຫ້ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເນາະ ກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວແວວມາໂດຍຕະຫຼອດເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດເດີເນາະ. ຄລິບນີ້ຈະຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ບາຍບາຍ.